สำหรับความแตกต่างนะคะระหว่างสกินแคร์กลุ่ม Eco Face Lotion นะคะแล้วก็ Eco Brightening Cream กับผลิตภัณฑ์ในส่วนของ Aqua Lotion แล้วก็ Aqua Serum นะคะจะแตกต่างกันตรงที่กลุ่ม Aqua นะคะจะเน้นในส่วนของ Anti Aging เป็นหลักจริงๆตัวนี้จะออกแบบมาให้ผิวที่แบบเอ่อเป็นสิวมีริ้วรอยอะไรอย่างเงี้ยนะคะจริงๆเนี่ยตัวเนี้ยตัว Aqua เนี่ยมันสามารถควบคุมได้ทั้งหมดเลยสำหรับในส่วนของทุกปัญหาสิวผิวแพ้ง่ายแล้วก็ริ้วรอยนะคะแต่ทีนี้ค่ะมันจะเป็นถ้าเป็นในกลุ่มของสิวเนี่ยมันจะเน้นสิวที่อักเสบแต่ว่าเป็นไม่ได้เหมือนกับว่าเห่อะมากนะคะเหมือนเป็นสิวเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะช่วยลดการอักเสบตรงนี้ได้แต่สิ่งที่มันเด่นที่สุดเนี่ยคือในส่วนของกลุ่ม anti aging เพราะว่าตรงนี้นะคะสารสกัดที่เราได้จากเมล็ดกาแฟดิบนะคะแล้วก็อนุพันธ์ของมันที่เราเอาไปผสมตรงนี้นะคะคือจริงๆเนี่ยเวลาเราสกัดสารจากพวกสมุนไพรหรือว่ากาแฟเนี่ยมันมีสารประกอบมากมายเลยนะคะอย่างที่เราใช้หลักๆก็จะเป็น chlorogenic acid ถูกไหมคะแล้วก็กลุ่ม phenolic compound แต่จริงๆเนี่ยมันไม่ได้มีเฉพาะแค่สารสกัดแค่แบบสองกลุ่มนี้นะคะมันยังมีอีกมากมายขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกใช้ในส่วนของตัวย่อยตัวไหนให้ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการแบบพัฒนาผลิตภัณฑ์เป็นแบบใดนะคะอย่างตัวนี้จะใช้มานานแล้วนะคะตัว Aqua เนี่ย มันจะช่วยเรื่องเกี่ยวกับมีฤทธิ์นะคะช่วยลดในส่วนของ muscle contraction หรือว่าลดริ้วรอยนะคะที่เกิดจากการหดของกล้ามเนื้อได้ชั่วคราวแบบประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงนั่นหมายความว่ามันเป็นการลดแบบชั่วคราวเท่านั้นแต่ถ้าเกิดเราทาอย่างสม่ำเสมออะค่ะมันก็จะทำให้ในส่วนของริ้วรอยตื้นๆตรงเนี้ยมันตึงกระชับมากขึ้นนะคะอันนี้จะเป็นจุดเด่นของ Aqua เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ที่อายุประมาณสามสิบขึ้นไปอย่างจ๋าเนี่ยเลขสี่แล้วใช่ไหมคะจ๋าก็อยากจะมีผิวหน้าที่มันตึงกระชับอะไรอย่างเงี้ยนะคะจ๋าใช้ตัวเนี้ยเช้าเย็นนะคะก็เห็นว่ามันค่อนข้างให้ผลในเรื่องของการแบบลดเลือนริ้วรอยแล้วก็ทำให้หน้าเราตึงกระชับเนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้นแล้วก็ผิวเนี่ยไม่ไหวอย่างตอนที่ถ้าจ๋าเป็นผื่นที่ตัวจากการทำผิวแทนอย่างเงี้ยนะคะหน้าของจ๋าเนี่ยจ๋าจะไม่เป็นผื่นอะไรเลยทั้งที่จ๋าก็ทาในส่วนของที่เป็นแต่ว่าจ๋าทานิดเดียวอะค่ะอาจจะเป็นสาเหตุนี้ด้วยก็คือถึงมันจะมีสิวขึ้นแต่แป๊บเดียวมันก็จะหายมันไม่ได้เห่อะเหมือนทาง ผิวกายที่เราระดมทาเข้าไปเกี่ยวกับครีมผิวแทนที่จะอธิบายไว้ข้างต้นนะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามว่าความแตกต่างสองกลุ่มนี้คืออะไรก็คือถ้าเป็นในส่วนของ Eco Face Lotion นะคะแล้วก็ Eco Brightening Cream เนี่ยจะช่วยในเรื่องของผิวอักเสบกลุ่มที่เป็นสิวเห่ออักเสบเยอะๆนะคะแล้วก็ในส่วนของตัว Aqua Lotion และ Aqua Serum เนี่ยเน้นในส่วนของครอบคลุมแต่ว่าจะเน้นในส่วนของ Anti Aging หรือว่าริ้วรอยเป็นหลักนะคะแนะนำสำหรับผู้หญิงที่มีอายุแบบสามสิบปีขึ้นไปนะคะกังวลเกี่ยวกับริ้วรอยนั่นเองนะคะตัวนี้ก็คือความแตกต่างค่ะแต่ว่าจะต้องบอกก่อนว่าเครื่องสำอางนะคะก็คือเครื่องสำอางตามพระราชบัญญัตินะคะไม่ใช่ยาดังนั้นเนี่ย เราจะต้องแยกตรงนี้ให้ออกแล้วก็เหมือนกับว่าตรงเนี้ยมันจะไม่มีผลต่อการรักษาจะขอพูดตรงนี้ไว้ก่อนนะคะ เพราะว่ามันจะใช้ได้แค่ผิวหนังชั้น epidermis เท่านั้น หรือว่าผิวหนังชั้นนอกสำหรับในส่วนของพระราชบัญญัติของเครื่องสำอางนะคะ และนี่ก็เป็นความแตกต่างของสองซีรีส์นี้ค่ะ